สวัสดีครับ ผมบริษัทนุนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการ Set up Automatic Shutdown นะครับหรือว่าการปิดเครื่องอัตโนมัติของเครื่อง SOLIS นะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน โดยที่เครื่องสามารถตั้ง Standby ได้ถึง 3 ช่วงเวลานะครับก็คือจะมี 10 นาที 30 นาที 120 นาที หลังจากครบโหมด Standby แล้วเนี่ยเครื่องจะเข้าสู่ Sleep Mode นะครับอีก 20 นาทีก่อนที่เครื่องจะปิดเองอัตโนมัติครับ อันดับแรกเรากดไปที่ปุ่มโปรแกรมนะครับหรือว่าปุ่มที่ 1 นะครับ ไฟที่ปุ่มที่ 1 จะกระพริบนะครับ ส่วนไฟอื่นนะครับจะวิ่งนะครับ เพื่อรอการเข้าโปรแกรมนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มที่ 3 นะครับ เพื่อเป็นการเลือก Set up Automatic Shutdown นะครับ ซึ่งค่าที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ จะเป็น 10 นาทีนะครับ ไฟที่ปุ่มที่2เนี่ยจะสว่างค้างนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น 30 นาทีนะครับ ให้กดปุ่มไปที่ปุ่มที่ 3 นะครับ ไฟจะสว่างค้าง 2 ดวงนะครับ และถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น 120 นาทีนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มที่ 4 นะครับ ไฟจะสว่างค้าง 3 ดวงนะครับ เมื่อเราได้เวลาที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มโปรแกรมนะครับ เพื่อเป็นการเซฟเวลา Automatic Shutdown ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ หลังจากนั้นเครื่องจะกลับไปที่โหมดพร้อมชงปกติ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่า Automatic Shutdown ของเครื่อง SOLIS ง่ายมากๆเลยทีเดียว คลิปนี้บริต้านุขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ